พื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มออดิชั่นกันเลยค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยรู้ไหมงานเนี้ยเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ตั้งใจฟังให้ดีนะ ฉันมาพร้อมกับศิลปินของฉัน
แล้วฉันซูริก็เหนือกว่าพวกเธอทุกคน
ตังรู้ไหม ตังคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกในสายตาของเล้งเลยนะ
ความสวยมันไม่มีประโยชน์หรอกเล้ง ถ้าจิตใจ ยังสกปรกอยู่
ก็วันนี้นะสิเป็นวันเกิดสีตังพอดี
สวัสดีค่ะ ปินเตอร์ค่ะ หนูเป็นพี่ หนูเก่งกว่าค่ะ หนูเป็นน้องแต่หนูเก่งกว่า
ปกตินะมันอยากขึ้นเวทีสร้างความสุขให้คนอื่น แต่ตัวเองนะเหนื่อยแทบตายเลย
อันนี้ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นน้ำจิ้มละครน่าดูมากตัดต่อมาได้ดีมากเลย teaser
ใช่
จะเริ่มฉายเมื่อไหร่เอ่ย
ฉายจบไปแล้วทางช่องเก้าไงแล้วเดี๋ยวมกรานี้จะมา rerun ที่นี่เลย
โอเคอ่ะอันนี้ละครเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นได้แรงบันดาลใจนะครับจากคนที่หน้าตาไม่สวยฟังแม่ความเรื่องความเป็นจริงจากแม่สีตางมาแล้วก็เขาอยากทำศัลยกรรมไหมต่างๆพอแปลงหน้าออกมาเนี่ยก็กลายเป็นคนสวยขึ้นมาแล้วลืมตัว
โอ้โห
แล้วฟ้าผ่าบันดาลให้กลับกลายเป็นคนไม่สวยเหมือนเดิม
แล้วเรื่องนี้ได้รับจากหมอผู้เชี่ยวชาญในด้านศัลยกรรมมาทำเองด้วยหมอที
ทำเองด้วย
เป็นบอดี้คลินิกโอ้โห
คุณหมอเลยนะคะที่ว่าให้เกียรติมาเป็นแขกรับ
พระเอก
เป็นพระเอกเลยเนาะ
หมอที
หมอทีพูดไปแล้วค่ะพูดไปแล้ว
หมอทีของเฟซบอดี้คลินิกใช่ไหม
เรานะ
ไม่เราก็อยากให้พี่ซันอวยชื่อ
อ๋อ
เขาต่อเออพี่ซันก็แบบนะขายของไม่เป็น
Face and Body อยู่เอกมัยเอกมัย
อยู่ตรงเขาดังนะเขาดัง
ตรงข้ามบิ๊กซีในเอกมัยเลย
ใช่ไหม
ศัลยกรรมนะครับแล้วจะบอกว่าในอนาคตเนี่ยก็คือเรื่องนี้จะมา on air ที่ช่อง Channel แปดด้วย
ใช่
แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวก็มันจะมีละครเรื่องต่อไปเรื่อง
ในตานาคี
ในตานาคียังอยู่กับงูเหรอครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของพญานาคครับก็เป็นเรื่องของดาราสาวที่ไปบนขอพรจากพระแม่มาแล้วก็ไม่ได้ไปถวายลูกแก้วกับ ก็เลยทำให้ใบตาของตัวเองเริ่มมืดลงมืดลงเรื่องนี้เราทำไป ซี เอส อาร์ เกี่ยวกับการบริจาคดวงตารณรงค์เรื่องการบริจาคดวงตาของสภากาชาดไทยของโครงการของครูบาบุญชุ่มด้วยครับ
โอ้โหนี่ตัวแสดงดีมากเลยนะมีใครบ้างครับเนี่ยเด่นๆเลยครับ
เรื่องแรกแรกๆก็จะเป็นที่เราเห็นนะฮะก็จะเป็นน้องอ่ะชื่ออะไรนะรู้จักไหมอินดี้อินทัศน์ศิลปวงศ์พูดถึงในรถอยู่นะครับแล้วก็จะมีคุณฮากิมสินชัยแล้วก็จะมีคุณทิพย์รดอนะครับแล้วก็มี
คุณหมอแทนด้วยใช่ไหม
คุณหมอแทนด้วย
เหมือนเห็นมีปอบหยิบป่ะข้างล่าง
อ่ามีปอบหยิบด้วยเพราะว่าเราเอาเรื่องนี้เนี่ยจะมีเด็กผู้เด็กทั้งหมดสิบสามคนเนี่ยหนีหายเข้าไปถ้ำมหามาคีในในชั่วโมงลูกเสือ
โถน่าเอ็นดูนึกว่านางสิบสอง อาจารย์มีสิบสาม
สิบสาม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 
ค่ะ
โอ้ยละครที่นี่คือน่าสนใจมากเลยของค่ายมหามงคลฟิล์มวันหลังจะต้องเชิญมาออกบ่อยๆแล้วแล้วก็เอานักแสดงในสังกัดมาด้วย
ครับ ก็เชิญคุณเฟย์เล่นเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นเป็นนักข่าว
เล่นเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่า
อ่าเรื่องเมื่อกี้ก็เห็นแวบๆแล้วเปิด
เหมือนเดิม
ไอ้เลยเปิดมาเจอเลยเอาเรารับเชิญกรุบกริบกรุบกริบเนาะอ่ะเราจะบอกว่าถ้าบอกว่านักแสดงคนไหนสนใจอยากจะเข้ามาร่วมค่ายกับทางมหามงคลฟิล์มอยากจะสมัครเข้ามาเป็นนักแสดงต้องทำอย่างไรบ้างครับ
มาหน้าจอใครวะอ่า
ก็สมัครเข้ามาทางเพจของค่ายมหามงคลฟิล์มนะครับก็รับตั้งแต่อายุ สี่ถึงหกสิบ ปีนะครับเรามีบทง่ายๆบทยากแล้วก็มีบทกลางๆแล้วก็จะมีบทที่เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่มาเริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็เหมาะสำหรับ
อ่า อ่า
ซี อี โอ ที่อยากจะมาโปรโมทสินค้าด้วย ซี อี โอ ที่อยากจะมาสร้างตัวตนว่าเป็นอาชีพอะไรเพราะว่าละครเราเนี่ยมันเป็นเหมือนเรียลิตี้อย่างหนึ่งคือใช้ชื่อตัวเองในการเล่น
อ่า
ใช่
เป็นอาชีพอะไรอยู่ข้างนอกอยากจะโปรโมทนะปุ๊บก็สร้างตัวตนให้เขาอยู่ในละครเราเป็น
อ๋อ
อ่า
ละครแนวใหม่ที่ผมคิดว่าค่ายอื่นไม่มีใครค่ายอื่นทำอยู่
จริง
อ่า
ใช้ใช้ใช้วิธีการที่เรียกว่าสร้าง
เป็นคล้ายๆกึ่งโรงโรงเรียนสอนการแสดง
เออเล็กๆแล้วก็หน้างานเรามีพี่เบนดิดุกเป็นผู้ดูแลกำกับการแสดงแล้วก็
เออ
acting coach ให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยเพราะนั้น
โอ้โห ถือว่าให้โอกาสทุกท่านเลย
ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณค่ายมหามงคลฟิล์มมากๆเลยครับแต่วันนี้เราจะบอกว่ารายการของเราก็มีผู้สนับสนุนเหมือนกันครับ
ที่รัก Wedding Planner ที่รัก Organizer บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัด ชมรมผู้ผู้สื่อข่าวออนไลน์ เอ เอช ซี Makeup School
สถาบันสอนการแสดงครบวงจรครับ Power Ranger Star Academy The Survival Production ครับ และสุดท้ายนะครับ The Six Clinic นะครับ อ่าใครสนใจทำศัลยกรรมก็ติดต่อได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ดรซันนรามินเจ้าของบทพันละคร บริษัทค่ายมหามงคลฟิล์มและน้องแอนโทนีมากๆครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ค่ะ
มากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เลยขอบคุณมากเลยสนุก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยวันหลังเชิญมาอีกนะครับ
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะคร
ค่ะ
อ่าเดินทางปลอดภัยนะ
ับ
Happy
ครับ
New Year เอ้ Happy Happy
New Year and a Happy New Year
New Year Happy New
มีด้วยเหรอ
สุขสันต์วันปีใหม่นะ
Year
อ่า
คะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวปีใหม่
อ่
คร
กัน
า
ับเจอกันนะ
สุขสันต์
โชคดี
ครับ
วันปีใหม่ค่ะ
นะครับเดินทางสวัสดิภาพนะ
มีความสุขมากนะค
ร่ำรวยทุกคนนะครับนะฮะปล
ครับ
ะ
คร
อดภัยทุกคนนะครั
บผมหวั
ับ
ค่ะ
งว่าทุกคนมีความสุขครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ